สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับมารับชมต่องวดนะครับผม เป็นสูตรคำนวณของบ่าวเฒ่านะครับผมที่ได้สูตรมาจากปูนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ เด่นบน สาม สี่ ห้า นะครับผม เลขติดแปดเก้าศูนย์ นะครับ ห้าเก้ามาเก้าห้านะครับบ่าวเฒ่าให้วิ่งสามกับสี่ สามกับสี่มาล่างนะครับแต่ว่าเป็นชุดบน นะครับผม บ่าวเฒ่าจะปล่อยต่องวดครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับปล่อยให้ด่วนเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวปล่อยซ่าเดี๋ยวไปตรงกับสำนักอื่นนะพี่น้องเนาะ นะครับ ถือว่ามาห้าเก้าเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับไปรับชมไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ปล่อยด่วนกลางดึกนะครับแต่ว่าก็จะลงให้นะครับ วันที่ สิบเก้านะพี่น้องครับผม จะปล่อยกลางดึกนี่ครับ ของงวดที่ผ่านมาพี่น้อง เด่นสาม สี่ ห้านะครับเน้นให้วิ่งสามกับสี่นะครับผม โอ้สาม สี่ สี่ สามมาล่างนี่ครับจับคู่ได้ห้าเก้ามาเก้าห้าชุดบน นะครับเป็นชุดบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้องวดนี้บ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าก็บอกอยู่ครับว่าให้กันกลับตัวไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับมาห้าเก้าเก้าห้าเป็นชุดบนอย่างเดียวนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากติดบนล่างไว้ก็ได้นะครับแต่ว่าเลขวิ่งนี่เลขวิ่งเลขเด่นนี่แม่น นะครับ เอาไปรับชมไปเบิงไปฟังน้ำกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับเจอกันยามดึกนะครับผม เพิ่งกินข้าวแลงแล้วนะครับผม เพิ่งกินข้าวแลงมากมันนี่ปีกินข้าวแลงที่บ้านเจลอตเตอรี่ ไปสั่งลอตเตอรี่ไว้ไปสั่งสลากกินแบ่งไว้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับเพราะว่า มาแล้ว ย่านหาบ่ได้ <laughs> สั่งน้ำเจไว้เพราะว่าลูกสาวเพิ่นจากเมืองเลยนะครับจะมาส่งประมาณวันที่ยี่สิบ หรือยี่สิบเอ็ดนี่นะครับแล้วของเจเพิ่นจะมาซาแน่พี่น้อง นะครับแต่ว่าเขามักตัวไหนก็เลยได้ไปสั่งไว้ก่อน นะครับ บ่าวเฒ่านะครับผมจะปล่อยต่องวดนะครับจะลงให้ต่องวดด้วยครับเป็นชุดบนอย่างเดียวนะครับเป็นสูตรบนอย่างเดียวกราบขอบบุญขอบคุณปูนะครับที่เพิ่นให้สูตรสอนสูตรมานะพี่น้อง งวดที่แล้วกะห้าเก้าเก้าห้านะครับเด่นสาม สี่ ห้านะครับให้วิ่งสามกับสี่ สาม สามกับสี่กอดข้อกันมาล่างความพี่น้อง นะครับบนกับเขาหาเก้าเก้าหา นะครับจังไหนกับกันกับตัวไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ให้กลับตัวไว้ด้วย <laughs> นะครับเอาได้มาแล้วครับงวดหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับผมลงให้ก่อนเลยนะพี่น้องลงซาเดี๋ยวก็ว่าไปเจอไปตรงกับ เลขสำนักอื่นเดี๋ยวจะว่าคือกันอีกนะพี่น้องเนาะ บ่าวเฒ่านะครับผม อ่าเป็นชุดบนได้พี่น้องได้ นะครับ หนึ่งมีนาคมหกเจ็ด นะครับผม เด่นบน เด่นบนงวดนี้แปดเก้าศูนย์นะครับสูตรอาจจะได้มากขึ้นกันได้พี่น้องเนอะแต่ว่าเลขติดนี่ก็อาจอาจจะมากคนละสูตรเด่นบนแปดเก้าศูนย์นะครับบ่าวเฒ่าก็จะคัดเลขวิ่งให้นะครับสองตัวเหมือนเดิม ถ้าวิ่งนะครับวิ่งแปดกับเก้าพี่น้อง นะครับเด่นแปดกับเก้านะครับ ให้เด่นแปดกับเก้านะครับผม ตัววิ่ง นะครับเลขติด นะครับ เลขติด นะครับเลขติดงวดนี้ สองสามสี่ นะครับ สองสามสี่เลขติดบน นะครับจับคู่ก็จะได้เก้าคู่เหมือนเดิมเน้นตรงๆกันกับตัวไว้พี่น้องกันกับตัวไว้นะครับผม อ่า แปดสอง แปดสาม แปดสี่ นะครับ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่นะครับผม ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่นะครับ เด่นแปดกับเก้าอยู่พี่น้องนะครับแต่ว่าหลักศูนย์นี่ก็ถือว่ามาแรงคือกันได้พี่น้องเด้อหลักศูนย์ในสูตรนี่ก็ถือว่าเด่น นะครับหลักศูนย์ก็ถือว่ามาแรง นะครับ เลขติด นะครับเน้นแปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ นะครับผม ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ก็ถือว่าเด่นได้พี่น้องเด้อนะครับถ้าผู้ใดบ่มักหลักแปดนี่ก็เอาหลักศูนย์เอาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้เขาจะปล่อยแปดมาแปดอาจจะดัง นะครับผม อืม ถ้าแปดดังเอาศูนย์เลย ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่นะพี่น้องเนาะอันนี้ชุดบนอย่างเดียวท่านผู้ชม เป็นชุดบนอย่างเดียวอืม นะครับ ชุดบนอย่างเดียว ถ้าวิ่งได้พี่น้องได้ นะครับถ้าวิ่ง บนเนี่ย งวดนี้มาแห้ง ก็คือแปดกับเก้า นะครับผมแปดกับเก้า ของบ่าวเฒ่าเด่นจะมีสามตัวมีแปดมีเก้ามีศูนย์นะครับถ้าวิ่งวิ่งแปดกับเก้า หรือเก้ากับศูนย์ตาบ่าวเฒ่ากะเด่นตามสูตรก็คือแปดกับเก้านะพี่น้องเนาะถ้าเด่นตามสูตรก็คือแปดกับเก้างวดนี้นะครับผมเลขติด สอง สาม สี่ นะครับท่านผู้ชม จับคู่กับแปด สอง นะครับแปด สอง แปด สาม แปด สี่นะครับ เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่เด่นหลักแปดกับหลักเก้า นะครับแต่ผู้ใดมักหลักศูนย์นะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ก็ถือว่ามาแรงนี่พี่น้องนะครับศูนย์นี่ยะถิ่มนะครับให้ติดไว้ นะครับ งวดนี้นะครับผม กลับตัวด้วยได้พี่น้องเด้อ อ่า เน้นตรงๆคือเก่าแต่ว่ากลับตัวด้วย กันกลับตัวด้วยนะ เน้นตรงๆกันคือว่ากลับด้วย นะครับ คือว่าให้กันกลับตัวไว้แค่นั้นหรือผู้ใดมักตรงๆกัน ตรงๆเลยพี่น้อง นะครับเป็น ชุดบนอย่างเดียว นะครับผมถ้าติดแปดก็จะมีแปด สอง แปด สาม แปด สี่เท่านั้นนะครับถ้าติดเก้ากับเก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่นะครับผมแต่ว่าหลักศูนย์นี่ บ่าวเฒ่ากะว่ามีโอกาสมาก นะครับท่านผู้ชมมีโอกาส นะครับศูนย์ก็ถือว่าเด่น นะครับศูนย์ถือว่าเด่น เก้านะครับเก้านี่จะเด่นตลอดปีนะครับปีมังกรทองปีนี้นะครับเนาะเก้านี่บ่าวเฒ่าคิดว่าจะมานะครับอืมจะมาเป็นว่าเดินดีทั้งปี นะครับท่านผู้ชมเอาไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะกับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับชุดบนอย่างเดียวครับผม แคปแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับอันนี้ของงวดเก่านะพี่น้องเนาะ ครับเห็นไหมครับเด่นบนสาม สี่ ห้า สามกับสี่โอ้กอดข้อกันมาล่างนะพี่น้องเนาะครับ ห้านะครับสามกับมานะครับเด้อวิ่ง วิ่งสามมาหลักร้อย ห้ามาหลักหน่วยนะครับผมแต่ว่าบ่าวเฒ่าไปเด่น สามกับสี่ครับงวดที่ผ่านมานะครับผม ห้าเก้ามาเก้าห้า ครับงวดนี้บ่าวเฒ่าก็เลยให้กันกับตัวไว้นำสำหรับชุดบนนะครับสูตรบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมเด่นบนแปด เก้า ศูนย์นะครับถ้าวิ่งวิ่งแปดกับเก้านะครับหรือผู้ใดมักศูนย์นะครับเนาะ ศูนย์ก็มีโอกาสมาเห็นป่ะครับครึ่งงวดที่แล้วหาเห็นป่ะครับห้าก็ถือว่ามาเด่นเลยนะครับงวดนี้ศูนย์ก็ถือว่ามาเด่นได้ นะครับจับเป็นตัวเด่นตัวเน้นได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดบ่มักหลักแปดหลักเก้า ศูนย์ก็ถือว่าอยู่ในชุดเด่นนะครับผม เลขติดสอง สาม สี่ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ นะครับนี่ครับ ถือว่าอยู่ในชุดเด่นอยู่ในชุดเน้น นะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นชุดบนนะครับ สูตรบ่าวเฒ่านะครับเนาะปูไหมานะครับ สูตรเลขเด่นอาจจะได้มาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเลขติดนี่อาจจะบ่เหมือนกันนะครับ เลขติดเลขติดบ่าวเฒ่าก็ได้อีกสูตรมา แต่ว่าสูตรเลขเด่นนี่ก็อาจจะได้มาคล้ายๆหลายเซียนหลายอาจารย์หลายสำนักเนาะพี่น้องเนาะสูตรมาตรงกันก็ได้เลขเด่นมาตรงกันนะพี่น้อง ไม่มีใครลอกใครก๊อปใครนะครับผม สูตรมาจังไดก็ได้จังสั่นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ถ้าเน้นนะพี่น้องเนาะแปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ชุดเน้นนะครับ แต่ผู้ใดถ้าชอบลักศูนย์กะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เห็นไหมครับ เน้นตรงๆงวดนี้ให้กันกับตัวด้วย นะครับ ติดกับตัวไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชม ครับแคปหน้าจอมาพี่น้องเนาะครับ บ่าวเฒ่ากะ รีบปล่อยนะครับ รีบปล่อยให้กลางดึกนะครับ ผมตราจะลงให้ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จะลงให้ นะครับตอนเช้าอีกที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับผม กินข้าวแล้วก็เลยลงนะครับให้ เอฟ ซี เพราะว่าก็มีถามเข้ามานะครับชุดบนอย่างเดียวของบ่าวเฒ่านะครับ ได้หรือยัง นะครับได้แล้วครับผมเพราะว่ามีสูตรลงให้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าบ่าวเฒ่านะครับรอพอดีได้เลขติดมาเพราะว่าสูตรเลขติดนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะก็เพิ่งมีเวลา คำนวณให้นะครับพี่น้องก็ได้ลงให้นี่แหละครับผม งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด <laughs> นะเป็นชุดบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมอ่า นะครับแต่ว่าบ่าวเฒ่านี่ศูนย์นี่กระเด็นได้พี่น้องนะครับถ้าผู้ใดบ่มักแปดมักเก้านี่ศูนย์ก็ถือว่า มาแรงเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมกินข้าวอิ่มพี่น้อง ครับกินข้าวอิ่มก็ยังแน่นอยู่ครับมื้อนี้ก็ มาจากบ้านเจลอตเตอรี่เพิ่นบุญละครับผมไปสั่งลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะไปสั่งจองไว้ก่อน นะครับ ลูกสาวเพิ่นจะมาส่งจากเมืองเลยนะครับท่านผู้ชมเอาครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับเนาะครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนครับสุขภาพแข็งแรงนะครับอายุมั่นขวัญยืนให้เฮงให้รวยๆนะครับเนาะครับพอกันคลิปหน้าแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ